สวัสดีค่ะพบกับป้าฐาปนี ชาแนลนะคะ วันนี้ป้าถาก็จะมาผัดผักบุ้งใส่หมูนะคะผัดพริก ผักบุ้งใส่หมูนะคะ ป้าถาไม่ใส่น้ำมันนะป้าถาใส่น้ำป้าถาตั้งน้ำไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงกันทำกันต่อเลยค่ะ ป้าถาผัดน้ำนะคะอย่างที่ป้าถาบอกป้าถาไม่ใช้น้ำมันนะ น้ำเยอะไปไหมอ่ะเอาน้ำออกเลย นี่นะคะของป้าถาแล้วป้าถาก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อย นี่ค่ะน้ำมันนิดนึง ผัดใส่หมูนะคะ เกลือชมพูค่ะ หมูสุกแล้วนะคะแล้วก็ใส่ผักบุ้งเลยค่ะ ผักบุ้งของเราน่ากินไหมคะ ใส่ลงไปเลย ผัดเยอะเลยแต่ว่าเดี๋ยวมันยุบ เราเน้นกินผักนะคะทุกคน ชีวิตบ้านๆของป้าถาก็มีแค่นี้นะคะทำอะไรกินง่ายๆ ใส่น้ำตาลไปนิดหนึ่งค่ะ ซีอิ๊วขาว ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ สุกแล้วนะคะ ดูกันเลยค่ะ โหเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ป้าถากินทั้งวัน และคนที่บ้านเขาก็ชอบกันด้วย หมดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่หมด ป้าถาทำไม่ทำให้ผักบุ้งกรอบนะป้าถาจะกินผักบุ้งที่มันนิ่มๆนะคะ ผักบุ้งมันเยอะ แล้วก็เติมเครื่องปรุงอีกหน่อยตามใจชอบของเรานะ ซีอิ๊วขาวนะคะ บ้านป้าถาไม่มีไม่ใช้น้ำปลาใช้แต่ว่าคือเป็นบางกรณี มีน้ำปลาแต่ไม่ได้ใช้ <laughs> ใช้น้อย โอเค อร่อย อร่อยมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เอามาจัดจานกันเลยค่ะ อะไรยัง เอามาจัดจานกันเลยนะคะ ตักใส่จานกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินไหม ไม่หมดค่ะ ต้องเก็บไว้ก่อน ฝากกด love กดไลค์ กด subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังใจ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะป้าถาขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ